เมื่อเร็วนี้อนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรอาชวิณ ชวาลารัตน์ และกัลยาณมิตรเอกวัจน์ สหกิจ ผู้บริหารบริษัทเดอร์มา อินโนเวชั่น จำกัด ได้น้อมถวายครีมกันแดดและครีมบำรุงเท้าจำนวน 10,000 หลอด แด่พระธรรมยาตรา 1,141 รูป ในโครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถาน 7 แห่งปีที่ 13 ซึ่งครีมกันแดดและครีมบำรุงเท้าจัดว่าเป็นคิลานเภสัช โดยครีมกันแดดมีความสำคัญในการป้องกันโรคมะเร็งผิวหนัง พร้อมทั้งป้องกันผิวหนังไหม้แดด และได้พัฒนาสูตรให้มีประสิทธิภาพอันสมควรแก่สมณบริโภค คือสมควรที่พระภิกษุสงฆ์จะใช้สอยได้ ไม่มีโทษทางพระวินัยพุทธบัญญัติ อีกทั้งได้น้อมถวายครีมบำรุงเท้าเพื่อป้องกันส้นเท้าแตกอีกด้วยค่ะ
ผมเองนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับก็ได้ตั้งใจครับ วิจัยครีมกันแดดนะครับเมื่อทาไปแล้วนะครับเมื่อโดนแดดเนี่ยเหงื่อไหลออกมาเนี่ย จะต้องไม่แสบตานะครับแล้วก็ไม่เป็นคราบนะครับ2คือทาแล้วเนี่ยผิวจะไม่ได้ขาววอกนะครับ3คือสามารถกันแดดได้นะครับยาวนานนะครับอันนี้ก็กันแดดได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับสามารถเติมระหว่างวันได้ครับก็เป็นครีมกันแดดที่ได้ตั้งใจครับวิจัยมาสำหรับโครงการธรรมยาตราโดยเฉพาะเลยนะครับไม่มีจำหน่ายที่ไหนนะครับถ้าอยากใช้ต้องมาบวชนะครับแล้วก็เข้าโครงการนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็รวมถึงนะครับครีมบำรุงเท้าก็เช่นกันนะครับเมื่อ เวลา พระเนี่ยท่านเดินแล้วเนี่ยอาจจะมีอาการเจ็บเท้าหรือว่าเท้าแตกนะครับครีมกันแดดแล้วก็ครีมทาเท้าเนี่ยนะครับก็เป็นถือว่าเป็นคีลานเภสัชนะครับช่วยปกป้องนะครับผิวของ พระธรรมยาตราทุกรูปนะครับทั้งผิวกายแล้วก็ผิวเท้านะครับที่ผ่านมาก็ได้อานิสงส์ครับจริงๆผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดของที่บริษัทเนี่ยก็ขายดีเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับตั้งแต่เริ่มถวายมาก่อนหน้านี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวอื่นนะครับที่ขายดีแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าตั้งแต่เราถวายครีมกันแดดนี้มาหลายปีเนี่ยผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดของบริษัทเนี่ยก็มาได้ยอดขายเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับแล้วก็ ปีนี้ครับก็เป็นปีแรกครับที่เราได้ถวายครีมทาเท้าเพิ่มด้วยนะครับก็คิดว่า เราก็อยากได้บุญในตรงนี้นะครับหวังว่าบุญในตรงนี้ครับก็จะช่วยเรานะครับให้ เรียกว่าขายดีนะครับในปีหน้าแล้วก็ปีต่อๆไปครับผม
ครีมกันแดดก็เป็น สิ่งสำคัญที่ให้ พระธรรมยาตรานะครับได้ป้องกันผิวจากแสงแดดที่เมืองไทยเราเป็นเมืองร้อนนะครับแดดแรงมากๆนะครับแล้วก็เห็นว่ามีผิวไหม้ผิวเบิร์นก็เลย ตั้งใจทำกันแดดดีๆมาถวายให้ท่านได้ใช้นะครับก็ปลื้มมากครับแล้วก็คิดว่าได้ใช้ประโยชน์แน่นอนครับแล้วก็ถ้าพอไม่พออย่างไรครับก็เดี๋ยวญาติโยมติดตามแล้วก็เอามาให้เพิ่มตลอดครับ